คุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับผมก็ได้นัดบุคคลคนหนึ่งไว้นะครับจะเป็นใครนั้นตามผมมาดูกันเลยดีกว่าครับไป สวัสดีครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงนะครับจากนวัตกรรมผ่าตัดสามมิติฟื้นฟูขากรรไกรและใบหน้านะครับที่เกิดจากงานวิจัยภายใต้การสนับสนุนการวิจัยของสวรสนะครับจากชีวิตที่เคยเผชิญกับปัญหาสุขภาพช่องปากและใบหน้านะครับจากโรคที่ไม่มีใครรู้ว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรทำให้ต้องผ่าตัดที่บริเวณใบหน้าและขากรรไกรถึงสองครั้งด้วยกันนะครับและวันนี้นะครับเขาผ่านการผ่าตัดที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรูปร่างแต่มันคือการเปลี่ยนชีวิตครับตอนนี้เขานั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับเราจะไปพูดคุยกันนะครับว่าชีวิตเขาเนี่ยผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับพี่พงษ์พัฒน์ครับ
อ่าได้ครับ ชื่อพงษ์พัฒน์เทียนทองดีนะครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นช่างอาบน้ำตัดขนน้องกระต่ายอยู่ที่สวนจตุจักรครับ
อ่าโอเคครับพี่
ครับ
อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของการที่พี่เข้าทำการรักษาครับเกิดจากอะไรครับพี่
คือต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว วันนั้นผมจะอาบน้ำไปทำงานปกติ และคราวนี้ผมมาส่องกระจกและเจอก้อนบวมบริเวณใบหน้าด้านซ้ายครับครับแล้วก็จะมีอาการบวมบริเวณเหงือกด้านล่างซ้ายจนบวมจนขึ้นไปชนกับเหงือกเพดานด้านบ้นเลยครับ
ครับผม อืม โอ
ไม่สามารถจะใช้ฟันด้านซ้ายสำหรับเคี้ยวอาหารได้ต้องใช้ฟันด้านขวาด้านเดียวครับแล้วก็ไม่สามารถสบฟันบนได้ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการกินหรือการกลืนมากเลยครับ
พอเป็นแล้วเนี่ยพอพี่ไปหาหมอหมอเขาได้บอกไหมครับว่าเกิดจากอะไร
พอผมเป็นแล้วนะครับ ผมก็เลยมาพบที่คุณหมอที่โรงพยาบาลทันตจุฬาครับคุณหมอก็ได้ทำการ
ครับ
ซี ที สแกนและตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะครับแล้วออกมาว่าเป็นโรคเนื้องอกที่กระดูกขากรรไกรคุณหมอบอกว่าโรคชนิดนี้จะไม่สามารถรู้ได้ถ้ามันไม่บวมหรืออักเสบจนโตจนผิดสังเกตนะครับ เราจะไม่มีทางรู้เลย
คนทั่วไปก็มีโอกาสเป็นทุกคน
อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ครับ เพราะมันบางอย่างผมเป็นเนี่ยก็ไม่มีสาเหตุเลยครับ
เหรอฮะ
ไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ไม่ได้เป็นอะไรด้วยครับ
อ๋อโหแล้วคุณหมอได้แนะนำวิธีการรักษายังไงบ้างครับ
คุณหมอครั้งนั้นเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วครับจะมีการวางยาสลบคว้านบริเวณที่เป็นรอยโรคเนื้องอกออกครับแล้วก็จะมีการเอาเหล็กไทเทเนียมมาดามไว้บริเวณกระดูกขากรรไกรครับ
ครับ ครับ
ซึ่งหลังจากผ่าครั้งแรกไปก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับ เรื่องการกินการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่คุณพงษ์พัฒน์เล่ามาคือครั้งที่สองแล้วใช่ไหมครับอยู่เหรอครับ
ยังเป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกจะมีการผ่าสองครั้ง
ผ่าสองครั้ง
ใช่ครับ เป็นวางยาสลบสองครั้ง
อ่า
ซึ่งครั้งแรกก็คือผ่าเอาเหล็กใส่ และอีกอีกหนึ่งปีคือมีแผนที่จะเอาเหล็กไทเทเนียมนี้ออกและเอากระดูกตรงสะโพกขึ้นมาใส่แทนนะครับเพื่อให้เหมือนเป็นกระดูกจริงของเรามากที่สุดนะครับ
อ่า ครับ อ๋อ โอเคแล้วเป็นยังไงบ้างครับการรักษาแบบนั้น
โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตผ่านมาเรื่อยๆ จนมาได้เกิดมาเป็นอีกรอบหนึ่ง
อยู่ได้ประมาณกี่ปีครับหลังจากการผ่าตัดสองครั้งนั้น
ประมาณเจ็ดปีครับกลับมาเป็นโรคเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ็ดปี อ๋อเหรอฮะ
คุณหมอวรพัฒน์ก็เลยบอกว่ามีโครงการวิจัยที่ร่วมกับคณะทันตะและโรงพยาบาลราชวิถีครับเพื่อจะส่งผู้ป่วยไปผ่าตัดที่นู่นนะครับก็คือคุณหมอวรพัฒน์จะดูทางด้านฟันจากที่นี่แล้วก็ไปผ่าเอากระดูกขากรรไกรร่วมกับโครงสร้างสามมิติที่โรงพยาบาลราชวิถีครับใช่ครับ
ครับ ซึ่งคุณหมอเป็นคนชวนพี่พงษ์พัฒน์เข้าร่วมโครงการใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
คุณหมอแนะนำว่าไงบ้างครับว่าโครงการนี้เป็นยังไง
คุณหมอบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหม่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่
รู้สึกกังวลใจไหมครับช่วงนั้น
นิดนึงอะครับกลัวใบหน้าจะไม่เหมือนเดิมก็กลัวว่าถ้าเอากระดูกจากส่วนขามาแล้วเนี่ยเราจะเดินได้เป็นปกติไหมแต่ส่วนเรื่องการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ได้กังวลเท่าไหร่ครับคุณหมอก็จะเล่าคร่าวๆว่าจะมีแผนทำอะไรบ้างครับขั้นแรกก็คือคุณหมอก็จะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ก็จะมา ซี ที เพื่อทำเป็นเหมือนภาพพิมพ์สามมิติว่าเนื้องอกอยู่ตรงไหนจะตัดขากรรไกรบริเวณไหนออกอะครับคุณหมอวรพัฒน์ก็คือจะอธิบายว่าการตัดกระดูกตรงนี้ครับมันจะมีเป็นภาพพิมพ์เทคโนโลยีสามมิติอะครับซึ่งมันจะให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำและเป็นผลลัพธ์เฉพาะส่วนบุคคลจะมีโอกาสพลาดน้อยมากๆเลยครับเพราะว่าเหมือนเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้แล้วว่าจะทำอะไรในขั้นตอนต่อไปอะครับ
ครับ หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยชีวิตเป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นในหลายๆด้านเลยครับก็คือใบหน้าเนี่ยไม่มีความผิดปกติไปจากเดิมหรือมีก็อาจจะน้อยมากเลยครับอาจจะมีแค่รอยแผลตรงนี้นิดนึง
ครับ อ่าแผลเป็นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับแผลเป็นไม่เยอะครับนิดเดียวเดี๋ยวเรารักษากันต่อไปได้อันนี้ซึ่งโครงหน้าสำคัญคือตรงนี้ก็คือถ้าไม่ผิดรูปคุณหมอก็โอเค happy แล้วอะครับส่วนเรื่องขาที่กังวลตอนนี้ก็เดินได้ปกติครับไม่มีอาการผิดปกติใดๆสามารถใช้ชีวิตประจำวันเดินขึ้นบันไดเล่นกีฬาหรือว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ปกติใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ใช่ใช่ครับเหมือนเป็นชีวิตใหม่อะครับ
มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ระหว่างครั้งแรก ๆ กับครั้งที่คุณหมอได้ชวนเข้าโครงการนะครับ
ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือการผ่าตัดครั้งแรกเหมือนจะเป็นแค่แก้รอยโรคออกไปอะครับแต่การผ่าตัดครั้งที่สองเนี่ยครับมันจะมีการวางแผนตั้งแต่แรกว่าจะทำให้ผู้ป่วยมีฟันนะครับซึ่งการผ่าตัดครั้งแรกหน้ามันจะบุ๋มไปนิดนึงอะครับ
บุ๋มเลยเหรอครับ
อ่าแต่การผ่าตัดครั้งที่สองเนี่ยครับก็จะมีการบูรณะฟันและใส่ฟันปลอมฐานพลาสติกอะครับ
ครับ
มันก็จะช่วยฟันปลอมฐานพลาสติกก็จะช่วยให้หน้าขึ้นรูปแก้มไม่บุบไปตรงนี้ครับ
อืม
ใช่ครับมันก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้เรายิ้มได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ใบหน้าไม่ได้ผิดรูปไม่เอียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาโอเค
ครั่บ
คิดว่านวัตกรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนสำคัญกับคนไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมคิดว่านวัตกรรมนี้มีความสำคัญมากเลยนะครับสำหรับคนไทยนะครับนอกจากจะช่วยเรื่องการรักษาเรื่องสุขภาพและโรคให้หายขาดไปแล้วนะครับก็คือยังช่วยในเรื่องจิตใจด้วยครับเหมือนออกแบบมาให้เฉพาะบุคคลนะครับเพราะว่าบางคนมีอาการของโรคที่ไม่เหมือนกันใบหน้าก็จะผิดรูปไม่เหมือนกันแต่นวัตกรรมนี้สามารถช่วยออกแบบใบหน้าให้กลับคืนปกติได้มากที่สุดเลยครับ
ครับ ครับ ก็คือกลับมาหล่อเหมือนเดิม
อ่าใช่ครับ <laughs> ประมาณเดิมได้เลยครับอันนี้
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพงษ์พัฒน์มากเลยนะครับ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของพี่พงษ์พัฒน์เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ชัดเจนว่างานวิจัยไทยสามารถเปลี่ยนชีวิตคนไทยได้จริง และนวัตกรรมทางการแพทย์ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของความหวังและโอกาสของชีวิตของใครหลายๆคนครับ จากที่เราได้รับฟังผลลัพธ์ดีๆ จากมุมมองของผู้ที่ได้ใช้นวัตกรรมกันไปแล้ว เราลองมาฟังมุมมองของแพทย์ที่ได้เริ่มทำงานวิจัยดีๆอย่างนี้กันครับ
ไปทางห้องเบอร์แปดค่ะแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไป
โอเค ขอบคุณครับ และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
สวัสดีครับ ไหนคุณอ้าปากหน่อยครับ คุณมีฟันต้องถอนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราต้องถอนฟันกันหน่อยนะครับ
อ่าคุณหมอครับ โทษครับ โทษครับ คือผมไม่ใช่คนไข้ครับ ผมเป็นพิธีกรครับ คุณหมอ
อ๋อครับ สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ คุณหมอครับ
สวัสดีครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำตัวให้กับคนทางบ้านหน่อยครับ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ทันตแพทย์วรพัฒน์ตาชูนะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
อยากให้คุณหมอเนี่ยช่วยเล่าที่มาที่ไปของโครงการงานวิจัยนี้หน่อยครับ
ครับ โครงการนี้เป็นโครงการบูรณะขากรรไกรและก็ฟันเพื่อคืนกลับมาจากผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของโรคภายในช่องปากและขากรรไกรนะครับก็คือในอดีตเนี่ยตัดออกไปแต่คืนกลับมาใหม่ไม่เหมือนเดิม
ครับ อืม อ้าว เหรอฮะ
ครับคืนกลับมาได้ก็ได้แค่โครงหน้า แต่พอต่อฟันก็บอกว่ามีปัญหาเขากลับมาเคี้ยวอาหารเหมือนเราปกติไม่ได้
โอ้โหแสดงว่ามันเสียพังไปหมดเลยใช่ป่ะครับ
มันก็ ครับเหมือนเราไม่มีฟันอ่ะก็จะต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ยต่อไป
อืม
จนกระทั่ง
ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับเราก็เลยอยากจะทำให้การผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยเป็นไปตามแผน
ครับ
ตัดเสร็จมีฟันต่อได้ ให้วงจรตั้งแต่ศัลยแพทย์ทันตแพทย์เนี่ยมีการ connect กัน
ครับ
ผ่านเทคโนโลยีและผ่านการสื่อสารที่ดีครับ
อืม และวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการวิจัยนะครับ คือเราเกิดจากนักวิจัยของตัวผมที่เป็นคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬา
ครับ
ร่วมกับแผนกศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลราชวิถี แล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาเครื่องกล
อืม ครับ
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ของภาควิชาของวิศวะเครื่องกลเนี่ยคือเขามีอาจารย์ชื่ออาจารย์พัชรพิษแล้วอาจารย์เขาทำบริษัท spin-off ออกมาจากภาควิชา ชื่อบริษัท
อ่า
Osseo Lab บริษัทนี้ช่วยกันหา
อ่า
solution ในการเนี่ยผ่าตัดขากรรไกรร่วมกับบูรณะช่องปาก แล้วก็ฟันให้กลับมาเหมือนเดิม คือเราสามารถซ้อมในคอมพิวเตอร์ก่อนว่าทุกคนมาเห็นในคอมพิวเตอร์ว่าเดี๋ยวแผนผ่าตัดจะเป็นแบบนี้
อืม
คุณหมอคุณหมอทำฟันที่จะทำรากเทียมจะทำฟันต่อเขามามองเห็นว่าเฮ้ยกระดูกคุณจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมจะสร้างมาแบบนี้ใช่ไหมโอเคผมทำฟันต่อได้
อืม
โดยทำตามแผนที่ในคอมพิวเตอร์วางแผนผ่าตัดไว้
อ่า
คือเมื่อเราได้ข้อมูลมาครบจากคนไข้
ครับ
เราก็เอาเข้า conference ผ่าน online conference
อืม
เราก็บอกว่าอาอาจารย์เข้ามานะครับ อาจารย์จากศัลยกรรมตกแต่งเข้ามา ผมเข้ามาผมเป็นตัวเชื่อมหาคุณหมอฟันปลอมชื่ออาจารย์วิริศพล
ครับ
เข้ามาในทีมทุกคนมาดูกันกระดูกจะวางแบบนี้อาจารย์ทำฟันต่อได้ไหมอาจารย์จะวางรากเทียมต่อได้ไหมโอเคในโปรแกรมนี้ผ่านปุ๊บวิศวะดูแลต่อเลย
อืม ครับ อ่า
ออกแบบชิ้นงานปริ้นทุกอย่างเป็นสามมิติหมดทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนในห้องผ่าตัด
อ่า ครับ อืม ครับ
แล้วก็คืนทั้งขากรรไกรและฟันกลับมาให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนเดิม
แสดงว่าที่คุณหมอพูดมากำลังจะบอกว่าเรื่องเวลามีความต่างอย่างมากกับสมัยก่อนกับสมัยนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่างแน่นอนครับเอาเอาดูตัวอย่างเลยแล้วกันเราเจอคนไข้ที่มีโรคเลยกินขากรรไกรเนี่ยโอ้โหข้ามฝั่งมาเลย
อ่า อ่า
ตั้งแต่ขวามาข้ามมาซ้ายเลยเราบอกว่าเคสนี้ก็ต้องตัดออกฟันกระดูกออกหมดเลย
ครับ โอ้
คำถามคือตัดให้โรคหายอ่ะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่แต่ตอนสร้างออกมา
นั่นน่ะสิตอน
ตอนสร้างขึ้นมาเนี่ยคุณต้องสร้างให้เหมือนเดิมเราต้องเอากระดูกเนี่ยจากส่วนอื่นของร่างกายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้จากกระดูกขา
อ่า อืม ขา
อ่านี่ผมผมเอามาให้ดูหักมา
ครับ
เอาสักท่อนหนึ่งไม่เอาหัวท้ายเพราะหัวท้ายเป็นส่วนของข้อเข่าและข้อเท้า
อ่าครับ
อย่าไปยุ่งกับมันเอาตรงกลางแล้วก็เอามาดัดให้กลายเป็นหน้า
อ๋อ
แล้วองศาแต่ละอันเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเออดัดดัดไป
ใช่ต้องให้เข้ากับหน้าของเขาอีก
มันต้องเข้ากับหน้า ด้านซ้ายที่เหลืออยู่
โอ้ แล้วแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกป่ะครับเออ
แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราโปรแกรมเข้ามาเราพัฒนาทีมวิจัยเราพัฒนาโปรแกรม
ครับ
เราพัฒนาเทคโนโลยีของ ทรี ดี Print แทนที่เราจะต้องดัดโลหะนี้เองเราปริ้นมันมา
อ่า
พอเราปริ้นมันมาเสร็จกระดูกต่างๆเรามีอุปกรณ์ในการเขาเรียกว่าเป็น cutting guide cutting guide ก็คืออุปกรณ์นำร่องผ่าตัด
ครับ อืม
เราก็สวมไปเลยตัดตามนี้ตัดตามรอยพวกนี้
อ่า
แล้วเดี๋ยวมันจะหักท่อนมาเป็นรูปนี้เองเหมือนเหมือนไอเด็กพับกระดาษอะ
อ่า อ่า นึกออกครับคุณหมอ
มีมีมีลายให้มีรอยให้เราพับตามไอ้นี่ก็เหมือนกัน
อ่า
วางแผนในโปรแกรมแล้วถ้าตัดตามรอยเหล่านี้ทุกอย่างจะหักมุมแล้วกลายเป็นแบบนี้
จะออกมาเป๊ะ อ่า
แล้วก็ double check ด้วยโลหะที่ปริ้นมาทุกอย่างมันออกมาด้วยคอมพิวเตอร์หมด
อืมแสดงว่าคุณหมอก็บอกได้เลยว่าหน้าคุณก็จะกลับออกมาหล่อเหลาเหมือนเดิม
ครับ ใกล้เคียงเดิมเวลาเราพูดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
ใกล้เคียงเดิมเวลาก็ต้องลดลงจากเมื่อก่อนนะทำเกินเที่ยงคืนตลอดเริ่มเก้าโมงเช้าอย่างเงี้ย
โอ้โห แส ครับ
เกินเที่ยงคืน
อืม
แต่พอมีอันนี้มาเนี่ยเอ้ยเสร็จทุ่มสองทุ่มบางทีหกโมงนี้ก็มีขึ้นอยู่กับความยากง่ายของเคสพอเขาคนไข้เขาผ่าตัดเสร็จเร็วลดจำนวนวันผ่าตัดกลับบ้านได้เร็วค่าใช้จ่ายของรัฐบาลที่จะต้องมาออกมาเสียก็ลดลงทุกอย่างเป็นไปในแนวดีขึ้นทั้งหมด
อืม ครับ อืม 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 อ่า
ครับ
โอ้โห แสดงว่าค่าคอร์สของคนไข้ก็จะลดลงด้วยถูกป่ะครับคุณหมอ
ใช่ครับคือภาพรวมเนี่ยดีขึ้นอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
แล้วอัตราการเพิ่มของผู้ป่วยในแต่ละปีเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
คือถ้าพูดถึงเนื้องอกและมะเร็งในช่องปากเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆมันติด top สิบ อยู่แล้วของ
อ๋อ
มะเร็งในช่องปาก
ครับ
นะครับแล้วก็สำคัญคือเป็นในอายุน้อยลงเรื่อยๆคือเนื้องอกอย่างที่คุณพงษ์พัฒน์เป็นเนี่ย
อืม ครับ
คุณพงษ์พัฒน์เป็นที่อายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่าปัจจุบันเนี่ยเราเจอที่อายุ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พอมีเทคโนโลยีเราก็บอกว่าโอเค คุณสบายใจได้ว่าเออหมอก็ทำงานได้ดีขึ้น คุณก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณคุณหมอมากนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับนิก
ได้ประโยชน์เยอะเลยครับวันนี้
ส่วนอันนี้จะเป็นห้องที่เราใช้โปรแกรมสามมิติกันเวลาของคนปกติก็จะมีแค่
โครงการวิจัยการผ่าตัดสามมิติเพื่อฟื้นฟูขากรรไกรและใบหน้า คือหนึ่งในหลายร้อยงานวิจัยที่เกิดขึ้นจากการสนับสนุนของสวรส เพื่อสร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์ของไทย ให้สามารถนำไปใช้จริงในระบบบริการสาธารณสุขของประเทศ ในยุคที่ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเพิ่มสูงขึ้นทุกปี การพัฒนานวัตกรรมขึ้นเองในประเทศ ไม่เพียงช่วยลดต้นทุนในการรักษาพยาบาล แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพในการดูแลผู้ป่วยได้อย่างชัดเจน ช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลสำคัญ ที่จะมาเล่าถึงแนวทางการขับเคลื่อนงานวิจัย นวัตกรรมทางการแพทย์ ว่านวัตกรรมเพื่อสุขภาพของคนไทย แท้จริงคืออะไร และจะตอบโจทย์การสร้างระบบสุขภาพที่มั่นคงและยั่งยืนได้อย่างไรทั้งหมดนี้ ด้วยพลังงานวิจัยไทยเพื่อคนไทยครับ